การปฐมพยาบาลเมื่ออาหารติดคอ ความสำคัญของปัญหา ภาวะสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันที่สามารถป้องกันได้ หากได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที หนึ่งในวิธีการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพสูงในการช่วยเหลือชีวิตคือ วิธีการกดหน้าท้อง Heimlich Maneuver ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้แรงดันจากหน้าท้องผลักสิ่งแปลกปลอมออกจากหลอดลม ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาหายใจได้ทันท่วงที วิธีนี้เหมาะสมสำหรับการช่วยเหลือผู้ใหญ่และเด็กโตที่มีอาการสำลักรุนแรง และไม่สามารถไอหรือพูดได้ การเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ Heimlich Maneuver อย่างถูกวิธี จึงเป็นทักษะสำคัญที่ประชาชนทั่วไปควรรู้ เพราะสามารถช่วยชีวิตคนใกล้ตัวได้เวลาในฉุกเฉิน ก่อนถึงมือแพทย์ โดยเฉพาะในบ้าน โรงเรียน ร้านอาหาร และสถานที่ชุมชนต่างๆ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนรู้เข้าใจในหลักการ และความสำคัญของวิธี Heimlich Maneuver ในการช่วยเหลือผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติวิธี Heimlich Maneuver ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉิน สาม เพื่อส่งเสริมความตระหนักรู้และเพิ่มทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับประชาชนทั่วไป เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต และภาวะแทรกซ้อนจากการสำลัก สี่ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้การฝึกทักษะ Heimlich Maneuver เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน
การสังเกตอาการผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมติดคอ อาการที่หนึ่ง ไออย่างรุนแรงหรือไอไม่ได้ อาการที่สอง หายใจลำบากหรือหายใจไม่ออก อาการที่สาม พูดไม่ได้หรือร้องไม่ได้ อาการที่สี่ ใช้มือกุมที่คอ วงเล็บสัญลักษณ์ของการสำลัก อาการที่ห้า หน้าเริ่มซีดหรือหน้าเริ่มเขียว วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สำหรับผู้ใหญ่และเด็กโต ภาวะที่หนึ่ง ภาวะทางเดินหายใจส่วนบนถูกอุดกั้นบางส่วน ผู้ป่วยจะยังหายใจได้ ออกเสียงได้ ไอได้ ควรกระตุ้นให้ผู้ป่วยไอแรงๆจนสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมา หลังจากนั้นพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล ภาวะที่สอง ภาวะทางเดินหายใจส่วนบนถูกอุดกั้นโดยสมบูรณ์ เข้าไปบริเวณหลังของผู้ป่วย ใช้ขาหนึ่งข้างสอดเข้าไประหว่างขาของผู้ป่วยเพื่อประคอง มือข้างหนึ่งกำโดยเก็บนิ้วโป้ง วางมือกึ่งกลางลิ้นปี่กับสะดือ จากนั้นดันในลักษณะเฉียงขึ้นแรงๆห้าครั้ง
ในกรณีผู้ป่วยหมดสติ ประคองผู้ป่วยนอนลงกับพื้น โดยโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า แล้วทำการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพระหว่างรอการช่วยเหลือ ในกรณีผู้ป่วยอยู่คนเดียว กำมือข้างหนึ่งไว้ มืออีกข้างหนึ่งประคองดันแรงๆระหว่างลิ้นปี่และสะดือ กระแทกตัวเองกับของแข็งที่มั่นคง เช่น ขอบโต๊ะ หรือพนักพิงเก้าอี้ สำหรับทารกอายุต่ำกว่าหนึ่งปี การตบหลังและการกดหน้าอก วางทารกคว่ำหน้าไว้บนแขนหรือหน้าตัก โดยให้ศีรษะต่ำกว่าลำตัว ใช้สันมือตบหลังระหว่างสะบัก ห้า ครั้ง หากยังไม่ออก พลิกทารกให้นอนหงาย ใช้นิ้วมือ สองนิ้วกดที่กึ่งกลางหน้าอก ใต้ระดับหัวนม ห้า ครั้ง ข้อควรระวัง ถ้าสิ่งแปลกปลอมอยู่ลึกเกินไปหรือมองไม่เห็นสิ่งแปลกปลอม ห้ามใช้นิ้วล้วง เพราะเกิดอันตรายได้ ห้ามใช้วิธีรัดอัดท้องกับเด็กทารกที่อายุไม่ถึงหนึ่งปีโดยเด็ดขาด ห้ามจับเด็กห้อยหัวแล้วตบหลัง เพราะจะทำให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในคอลึกขึ้น ไม่ให้เด็กวิ่งเล่นหรือพูดคุยขณะที่มีอะไรอยู่ในปาก
การขอความช่วยเหลือ หนึ่ง ถ้ายังหายใจเองได้อยู่ ให้ผู้ที่มีของติดคอพยายามไอออกด้วยตัวเอง โดยผู้ช่วยเหลือยืนอยู่ใกล้ๆ สอง โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือที่หมายเลข หนึ่งหกหกเก้า หรือนำผู้ประสบเหตุส่งโรงพยาบาล สรุปการปฐมพยาบาลเมื่ออาหารติดคอ เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยชีวิตได้ทันทีในภาวะฉุกเฉิน โดยใช้วิธี ไฮม์ลิค แมนูเวอร์ เพื่อดันสิ่งแปลกปลอมออกจากหลอดลม เหมาะสำหรับผู้ใหญ่และเด็กโต ส่วนทารกต้องใช้วิธีตบหลังและกดหน้าอกอย่างระมัดระวัง ผู้ช่วยเหลือควรสังเกตอาการสำลัก เช่น พูดไม่ได้ ไอไม่ได้ หรือหน้าเริ่มเขียว และห้ามล้วงคอหรือใช้วิธีไม่เหมาะสมโดยเด็ดขาด หากผู้ประสบเหตุยังหายใจได้ควรให้พยายามไอเอง พร้อมโทรขอความช่วยเหลือที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า โดยทันที